เพจดังสงสัย สาวโปรไฟล์เซ็กซี่ โพสต์ขอบคุณตำรวจ หลังได้ฉีดเข็ม 3 แบบงงๆ เมื่อวันที่ 14 กันยายน Facebook Fanpage In the Multiverse of Madness ได้โพสต์เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งโพสต์ภาพว่าตนเองได้รับวัคซีนเข็ม 3 เป็นโควต้าพิเศษ ทั้งที่หญิงคนดังกล่าว ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด คือกลุ่ม 7 โรค คนแก่ หรือบุคลากรทางการแพทย์ หรือบุคลากรด่านหน้า โดยทางเพจโพสต์ข้อความระบุว่าคนทั่วไปเขาเริ่มฉีดเข็ม 3 เดือนตุลาคมไม่ใช่หรอ แล้วโควต้าพิเศษนี่ โควต้าอะไรวะ พี่อีฟกับคุณตำรวจต้องมีคำตอบ พร้อมโพสต์ภาพจากโพสต์ของ Facebook หญิงรายนี้ ซึ่งได้โพสต์ว่าขอบคุณตำรวจ ขอบคุณด่านหน้า ขอบคุณพี่อีฟ สิทธิพิเศษเข็ม 3 แบบงงๆ พร้อมตอบคอมเมนต์ว่าตนเองได้ฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกา นอกจากนี้ยังพบว่าหญิงสาวคนดังกล่าว ยังโพสต์ภาพของตนเองห้อยบัตรที่เขียนว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย